สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับ มื้อนี้บ่าวหน่องมาขอโชคต่องวดแม่นะครับเนาะ งวดวันที่ 16 ธันวา 67 บ่าวหน่องบ่ได้มางวดที่แล้วเนาะ มาแต่งวดที่ออก ที่เลขออกอัน 38 เนาะ หลังจากนั้นก็บ่ได้มา ก็เพิ่งได้มางวดนี้ครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวหน่องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องด้วยนะครับเด้อ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ มื้อนี้แม่ฮันนี่จะมามอบโชคให้ทุกคน ครับ รับชมรับฟังกันนะครับเนาะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน จะได้กะเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องคือเก่าครับผม เดี๋ยวไปไหว้แม่นำกัน แล้วก็ไปลุ้นโชคนำกันครับผม งวดวันที่ 16 ธันวา 67 ครับผม แม่ฮันนี่ สาธุ สาธุ สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องก็มาขอโชคกับแม่ฮันนี่ครับ งวดวันที่ 16 ธันวา 67 งวดก่อนหน้านี้ที่บ่าวหน่องมาเนาะ เลขก็เข้า 38 เนาะครับเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นมา <laughs> บ่าวหน่องก็บ่ได้มาครับ มามื้อนี้ครับ บ่าวหน่องก็สิมาจุดธูปขอโชคแม่ แล้วก็มาจับลูกปิงปอง แต่ว่าต้องสิจับลูกปิงปองสองลูกคือเก่านะครับเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มกว่าแล้วครับ 4 ทุ่มกว่าแล้ว เดิกแล้ว บางคนก็นอนกันแล้วล่ะ แต่ว่าบ่าวหน่องก็ยังต้องทำงานอยู่ หาตัวเลขมาฝากทุกคน เดี๋ยวไปจับลูกปิงปองนำกัน แล้วจั่งไปเบิ่งเลขธูปเนาะครับเนาะ แม่ บ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองสองลูกเด้อแม่เด้อ ขอเน้นๆ เลขล่าง เลขล่างเน้นๆ เด้อแม่ คนคักๆ <laughs> ลูกปิงปองลูกแรกครับ หมายเลข 8 ครับ หมายเลข 8 ลูกแรกหมายเลข 8 ครับ เป็น 8 หยังน้อ เอาเน้นๆ นะแม่เด้อ ลูกที่สองครับ เน้นๆ ครับ เอา งวดนั่น 38 งวดนี้ 83 ครับ ลูกปิงปองลูกที่สองหมายเลข 3 ครับ 83 83 แต่ไปลุ้นเลขธูปเหมือนกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นตัวใด งวดวันที่ 16 ธันวา 67 ครับผม แม่ฮันนี่ครับ มื้อนี้อากาศบ่หนาวครับ อากาศกำลังดีเลยมื้อนี้ มาขอโชคกับแม่เนาะ ครับ ลูกปิงปองได้ 38 งวดก่อนนั่นได้ 83 อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิด แม่ เลขธูปที่บ่าวหน่องจุดในมื้อนี้ ขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 ธันวา 67 เด้อแม่เด้อ ส่งท้ายปี ลูกปิงปองกับบ่าวหน่องก็จับแล้ว ก็เหลือเลขธูปเด้อแม่เด้อ สาธุ สาธุ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คน เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปนำกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นตัวใด งวดวันที่ 16 ธันวา 67 แม่ฮันนี่ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องด้วยนะครับเด้อ บ่าวหน่องจับลูกปิงปองได้ 83 นะครับ 83 เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปนำกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม งวดวันที่ 16 ธันวา 67 บ่าวหน่องจับลูกปิงปองได้ 83 เนาะ 83 ครับ เลขธูปตัวแรก เดี๋ยวชัดๆ เป็นหมายเลข 6 ครับ เป็นหมายเลข 6 แต่ว่าเพิ่นติดกันแฮงเนาะ ผู้ใดสิแปลเลขอยู่บ่ คันแปลเลขแปลเอาเด้อ แต่ว่าบ่าวหน่องบ่แปลให้เด้ หมายเลข 6 นะครับ หมายเลข 6 บ่าวหน่องจับลูกปิงปองได้ 83 83 งวดที่บ่าวหน่องมาของวดนั้นได้ 387 เนาะ 387 ที่บ่าวหน่องมาของวดนั้นเลขก็เข้า 38 แต่ว่างวดนี้จับลูกปิงปองได้ 83 เลขธูปตัวแรกหมายเลข 6 เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 เนาะ สาธุ สาธุ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค เพิ่นว่ามานี่ มีเอฟซีพี่ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่า ถ้ามาแม่ฮันนี่ อย่าลืม 072 เด้อเพิ่นว่า เพิ่นฝากบ่าวหน่องมา 072 ครับ อย่าลืมเด้อเพิ่นว่า ฝากแน่เพิ่นว่า เอา ผู้ใดได้ฟังก็สิฮู้ละ แต่ว่าบ่าวหน่องบ่แปลเลขให้เด้อ นะครับเนาะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครับ ไปดูเลขธูปตัวที่ 2 ครับผม เลขธูปตัวที่ 2 หมายเลข 2 ครับ 62 62 เลขงามเด้ มื้อนี้บ่าวหน่องก็เอาอีหลาน้อยมานะครับเนาะ 9902 บ่าวหน่องก็ยังซื้อเลขอีหลาน้อยติดไว้อยู่เด้ 62 92 จังซี้ 99 9902 902 602 จังซี้ บ่าวหน่องก็ซื้อไว้อยู่ เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 83 เนาะครับเนาะ ผู้ใดมีเลข ผู้ใดมีความฝันอยากมาเว้าสู่บ่าวหน่องฟัง บ่าวหน่องก็ยินดีนะครับ เอามาแชร์ประสบการณ์กัน ผู้ใด มีเรื่องราวเกี่ยวกับตะกรุดหนุนดวง ตะกรุดผ้าขาวเสริมดวง ผู้ใดมีประสบการณ์อิหยังก็มาเว้าสู่กันฟังได้นะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวหน่องมาขอแม่ฮันนี่ให้ทุกคนครับผม เลขธูปตัวที่ 2 หมายเลข 2 ครับ 62 62 ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ นะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ตัวสุดท้ายเนาะ เลขปิงปอง 83 ครับผม 83 สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นนำกันครับ ไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ครับ รอลุ้นไปนำกันเนาะ สิเป็นตัวใดนะ หัวกลมๆ ดูให้จบนะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค เดี๋ยวฟังบ่าวหน่องบอกไว้นำกะ เบิ่งตัวเลขไปนำกันนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อ พี่เพิ่นฝากมา 072 เพิ่นบอกว่าให้ฝากแหน่ เพิ่นว่าคันมาได้มาศาลแม่ฮันนี่ให้ฝากเลขแหน่ว่าซั่น บ่าวหน่องก็ยินดีครับ ตอนแรกว่าสิอัดเป็นคลิปเพิ่นเลยกะ มันก็สั้นโพด เพิ่นก็ฝากแค่เลขมานี่ เพิ่นก็บ่ได้บอกหยังว่าเป็นเลขฝันเลขหยังเลขหยัง เพิ่นก็บ่ได้บอก เพิ่นก็บอกแค่ว่า ฝากเลขแหน่ ถ้ามาศาลแม่ฮันนี่ 072 ว่าซั่น บ่าวหน่องก็ฝากให้เลยเด้อ เลขธูปกะเดี๋ยวมาเรื่อยๆครับผม งวดนี้บ่แน่นะครับเนาะ แม่คือมาให้งามแท้เนาะ เลขงวดนี้ อย่าลืมนะครับ งวดนี้สิเป็นจังใด บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ แต่ว่าบ่าวหน่องมาขอ แล้วก็เอามาฝากทุกคน เอฟซีบ่าวหน่องเนาะ ก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคนั่นแหละครับ ก็ผู้ใดมักก็ซื้อไว้ ถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้เนาะครับเนาะ บ่ว่ากัน ลูกปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 83 83 คันมักก็บ่แน่ได้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ เลขชุดนี้ก็ให้ได้มีโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ว่าแต่อย่ามันดัง อย่าแต่อย่าอั้นก็พอ แต่ก็บ่แน่เด้เนาะ อาจสิอั้นก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิด นี่ล่ะ ขนาดขอไว้แต่ต้นๆกลางๆงวด บางเทื่อก็มันสิไปชนกับเลขดังเขาเจ้าเพิ่นได้มาเนาะครับเนาะ ก็บ่ฮู้ละ ผู้ใดสิดังมาแต่ไส อันนี้บ่ฮู้ละ ฮู้แต่ว่าแม่ฮันนี่เพิ่นให้แล้ว บ่าวหน่องก็สิซื้อเอาตัวนี้ละ สิซื้อนำละงวดนี้ เอา เลขธูปตัวที่ 3 หมายเลข 9 ครับผม 629 หรือสิเป็น 626 929 ได้เบิดครับผม 299 266 ได้เบิด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลเลขให้ เพื่อให้ทุกคนได้พิจารณาเนาะครับเนาะ บางคนบอกว่าอยากให้แปลเลขไปนำไปเลย เพราะว่าบางคนเพิ่นบ่ฮู้สิแปล บ่ฮู้สิแปลว่าซั่น อ้าว ก็บ่เป็นหยัง ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 16 ธันวา 67 ส่งท้ายปี 629 แล้วก็ 38 ครับผม โอ้ 83 ไหม ก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา แม่ฮันนี่มอบโชคให้แล้ว มารับเอาเด้อ สาธุ สาธุ สวัสดีครับ แม่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่อง ให้เพิ่นได้รับโชคนำกันทุกคนนะแม่เด้อ ทั้งเลขธูปและก็เลขปิงปองแม่ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 67 แม่มอบโชคให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคน ก่อนปีใหม่เด้อแม่เด้อ